สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ ในวิชาชั่วโมงพละศึกษาเนี่ยคุณครู จะยังไม่ลงคลิปนะครับให้เป็นวิชาสุขาเลยเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายหน่วย นะครับ คือพละศึกษาเนี่ยมันมีอยู่แค่ สองสาม หน่วยซึ่งเราก็เรียนคลิปวิดีโอแล้วก็ลองปฏิบัติไปก็ ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทวนอีกถ้ามีเวลานะครับเอาที่เป็นหลัก การปฏิบัติการออกกำลังกายที่เป็นหลักวิชาการ นะครับที่ไม่ต้องได้ลงมือปฏิบัติ นะ เนี่ยใน ครูก็ให้นักเรียนปฏิบัติไปแล้วหลายๆท่าและหลายทางการเคลื่อนไหวนะครับการออกกำลังกาย ทีนี้ มันวิชาสุขะเนี่ยหน่วยที่เกี่ยวกับสุขศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพการปฏิบัติตนต่างๆเนี่ย มันยังเหลืออีกหลายหน่วยนะครับมันจะไม่จบถ้า เวลาเรียนมัน น้อยลงคุณครูก็จะเร่งให้แล้วคุณครูก็บอกว่าคุณครูจะหยิบยกเรื่องพวกนี้ การปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมาเน้นย้ำให้นักเรียนเพราะตอนนี้ มันมีโรคระบาด ถ้าตาปฏิบัติตามหลักสุขะสุขะคนนี้ครูก็บอกแล้วว่าทำเป็นสุขานิสัย เพื่อสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง นะ เป็นข้อกำหนดข้อบัญญัติเราเรียนไปแล้วเราไปเรียนไปแล้วคุณครูทวนนะครับ แล้วมันก็ยังเหลืออยู่ สองสาม ข้อสุดท้ายที่มันมีสิบข้อใช่ไหม มันจะมีกรุ๊ปหนึ่งนำอยู่ตอนเนี้ย กรุ๊ป กรุ๊ป A ซึ่งเรียนก่อนเขาก็จะ ไปข้อเจ็ดข้อแปดแล้วนะครับซึ่งกรุ๊ป B ก็ยังอยู่ที่ประมาณข้อสี่ถ้าครูจำไม่ผิดประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเรามาไล่ไปตั้งแต่ข้อที่หนึ่งว่าต้องทำอะไรบ้างในหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติเพื่อสุขภาพที่ดีของเยาวชนและประชาชนทั่วไป มันเป็นข้อบัญญัติของชาติเลยนะครับ ข้อกำหนด ให้ปฏิบัติ นะเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยนั่นเอง คุณครูก็พูดไปแล้ว นะครับเนี่ยพอ ไปเลยไปเลยเราเรียนไปแล้ว ข้อหนึ่งดูแลรักษาร่างกายให้สะอาด <coughs> มีอะไรบ้างครับ อันนี้เรารู้แล้วมีสิบข้อ เดี๋ยวมาดูแต่ละข้อต้องทำอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย อาบน้ำนี่เราอาบเป็นประจำอยู่แล้วแหละชำระร่างกายแต่อย่างน้อยเขาให้วันละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งตอนไหนก่อนนอนนะครับถ้าอย่างน้อยนะถ้าสองสามครั้งก็ดีนะ ก็ร่างกายก็สะอาดแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้มีเวลาอาบสามครั้งหรอกอย่างน้อยก็สองครั้งเต็มที่สองครั้งเช้ากับ ก่อนไปโรงเรียนกับ กลับบ้านตอนเย็นก่อนนอนนะครับ เช็ดตัวให้แห้ง ตัดเล็บไม้เล็บเล็บมือเล็บเท้า ตรงนั้นแหละมันเชื้อโรคมันอยู่ในเล็บมือนั่นแหละ นะครับ เปิดมาก็ จะตรวจเล็บอีกทีหนึ่ง ให้นักเรียนตัดเล็บมาให้สะอาดสระผม สระผมอย่างน้อยเขาบอกอย่างน้อยอย่างน้อยน้อยเลยถ้าไม่ได้สระเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ <coughs> อาบน้ำนี่สักวันหนึ่งหนึ่งครั้งอย่างน้อย คำว่าอย่างน้อยคือไม่ได้สระเลยเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีสองครั้งต่อสัปดาห์ การสระบ่อยก็ไม่ดีสระทุกวันไม่ดีนะครับมันจะทำให้ผมแห้ง นะ ทำให้ หนังศีรษะมันแห้งจนเกินไป ทุกวันเว้นวันเนี่ยโอเคเลย นอกจากซะว่าวันนั้นเราไปเล่นกีฬามาเหงื่อออกมาเยอะๆหรือทำกิจกรรมที่มันลุยๆมาอันนั้นต้องสระ แต่ถ้าไม่ได้มีกิจกรรมเหล่านั้นอ่ะ ก็เป็นวันเว้นวันก็จะพอดีนะครับก็จะดี นี่ผู้หญิง มันก็จะผมยาวนักเรียนก็เช็ดให้แห้งเป่าให้แห้ง เพราะถ้าสระแล้วเช็ดไม่แห้งเป่าไม่แห้งก็หนังศีรษะมันก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็เกิดการเกาแล้วก็เป็น โรคผิวหนัง เป็นรังแค นะครับ <coughs> ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาอันนี้พูดไปแล้วแหละพูดไปแล้วแหละนะช่วงเวลาเช้านะครับพูดไปแล้ว เช้าตอนเช้าฝึกนั่งเบ่งเบ่งให้เป็นประจำ มันก็จะออกนะครับ สวมใส่เสื้อผ้าอันนี้พูดไปแล้วนะไม่อับชื้น เครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆกางเกงนงกางเกงในให้แห้งสะอาดซักทุกวันเปลี่ยนทุกวันนะครับ กูพูดไปแล้วอันเนี้ยข้อสองก็พูดไปแล้วอันนี้ไปเร็วเลยแต่มันจะเหลืออยู่ข้อท้ายๆที่ยังไม่ได้พูดนะครับ <coughs> แปรงฟัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง ก่อนนอนก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนแล้วก็ก่อนนอนอย่างน้อยนะถ้าทำได้สามครั้งหลังอาหารเลยเนี่ยจะดีมาก แต่เราก็คงไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะ แต่อย่างน้อยก่อนนอนเนี่ย ก่อนนอนนี่ยังไงต้องแปรง นะใช้ยาสีฟันที่มันมีส่วนผสมของฟลูออไรด์ฟลูออไรด์ก็ป้องกันฟันผุ ทุกยี่ห้อแหละมันมีส่วนผสมของฟลูออไรด์อยู่แล้วแหละนะครับในท้องตลาดยาสีฟันนะ <coughs> แปรงก็ให้ทั่วถึงอย่างน้อย สองถึงสาม นาที ไม่ใช่แปรงแต่ข้างหน้า นะแล้วก็บ้วนทิ้งต้องแปรงให้ถึงรากข้างในถึงฟันที่อยู่ข้างใน นะครับ นี่ขนมหวานอันนี้พูดไปแล้วพวกทอฟฟี่พวกช็อกโกแลตพวกนี้จะทำให้ฟันผุมากเลยนะครับพวกขนมหวานหลังจากทานขนมหวานแล้วช็อกโกแลตแล้วลูกอมแล้วแปรงฟัน ตรวจสุขภาพปาก เป็นประจำพบทันตแพทย์ ทันตแพทย์นะครับ อย่างน้อยปีละสองครั้ง เพื่อตรวจสุขภาพปาก มันมีสุขภาพกายสุขภาพใจปากมันก็เป็นสุขภาพเหมือนกันที่เราต้องตรวจหนึ่งในการตรวจโรคเขาก็จะตรวจเหมือนกันนะครับ ในช่องปาก อันนี้พูดไปแล้วล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารตอนนี้โรงเรียนก็จัดให้นักเรียนล้างสบู่ ล้างเสร็จก็ไปล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงอาหารทุกครั้งนะครับ และนักเรียนก็ต้องทำด้วยที่บ้านตอนนี้ ไม่ได้เลยไม่ทำไม่ได้เลยนะครับ ล้างต้องล้างด้วยสบู่อย่างเดียวไม่เพียงพอละต้อง แอลกอฮอล์ นะครับ ล้างสบู่เสร็จนักเรียนก็มาล้างแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็พูดไปแล้วล้างให้สะอาดทั่วถึงทั้งฝ่ามือหลังมือซอกนิ้วนะครับซอกนิ้ว เจ็ดขั้นตอน ถูทีละนิ้วละนิ้วไม่ใช่ถูแต่ข้างหน้าอย่างเงี้ยบางคนถูแต่ข้างหน้าแล้วก็ไปล้างน้ำทิ้ง มันถูข้างหลังด้วยนะครับซอกนิ้วซอกมือหมุนไปทีละนิ้ว ตามภาพเลยนะครับลูก พูดไปแล้วพูดไปแล้ว อันนี้ก็จะไปเร็วนี่คุณครูก็พูดไปแล้ว หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดอาหารสุกสุกดิบดิบ นะสดสะอาดปลอดภัย ปลอดสารพิษตามฤดูกาลทำไมต้องตามฤดูกาลถ้าตามฤดูกาลผลไม้ผักเขาก็จะเกิดเองตามธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีเร่ง นะถ้าออกนอกฤดูกาลนะมีการเร่งโดยกระบวนการทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ในการไปเร่งโตมัน นะครับ อีกอย่างตามฤดูกาลราคามันก็จะไม่แพงด้วย นะ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่อันนี้พูดไปแล้วห้าหมู่มีอะไรบ้าง นะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามิน วิตามินเกลือแร่ไขมันไขมันเกลือแร่นะครับ จะมีอยู่ห้าหมู่หลักๆผักและผลไม้เนื้อสัตว์ข้าวนั่นแหละนะครับนมอย่างน้อยก็วันละสองแก้วให้ได้นมน้ำวันละแปดแก้วหนึ่งขวดลิตร <coughs> ขวดใหญ่เนี่ย ดื่มให้หมดหนึ่งวัน นะครับ มันได้แปดแก้วประมาณแปดแก้วพอดี ดื่มนมอย่างน้อยวันละ วันละแก้วก็ยังดีนะครับถ้า ไม่มีให้ดื่มแต่น้องน้อยก็ นมโรงเรียนก็มีให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับก่อนนอน ไม่ใช่ก่อนนอน ก่อนนอนต้องแปรงฟันจำไว้อย่างเดียวดื่มนมเสร็จก็ยิ่งต้องแปรงฟันนะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ใช้ช้อนกลางตอนนี้ต้องระมัดระวังเลย ไม่ว่ากินที่บ้านกับคนที่บ้านเพื่อนสนิทก็ต้องใช้ช้อนกลางเพราะตอนนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้นะครับเรื่องโรคติดต่อโควิด ยิ่งสำคัญเลยแต่ถ้าเราทำได้ตามเนี้ยซึ่งเขาเขียนมาเนี่ยบัญญัติมาเนี่ย มันก็ป้องกันโรคโควิดได้ด้วยนะ ยิ่งกินช้อนที่ไม่มีช้อนกลางเนี่ยอาหารตักช้อนใครช้อนมันลงไปถ้วยเดียวกันยิ่งอันตรายเลยตอนเนี้ย <coughs> อาหารปรุงสุกใหม่ๆความร้อนก็ฆ่าเชื้อไปแล้ว นะครับ อาหารดิบๆนี่ยังไม่ควรเลยลาบก้อยต่างๆอันนี้พูดไปแล้วแหละอาหารหมักดอง สีสัน ฉูดฉาด สีมันเป็นสีผสมอาหารนี่แหละแต่ถ้าสีฉูดฉาดมากๆเนี่ยแสดงว่าใช้สีเยอะ สีผสมอาหารนี่มันกินได้ แต่ปริมาณต้องน้อย นะถ้าฉูดฉาดแสดงว่าใช้เยอะ ใช้เยอะก็ไม่ควรกิน อ่ะแค่นั้นเองนะครับลูก <coughs> งดบุหรี่สุรายาเสพติดการพนัน และการสัมสอนทางเพศนะครับไม่เกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่คิดทดลองไม่เชื่อคำชักชวนของเพื่อนนะไม่เล่นการพนัน ไม่ใกล้ชิดกับผู้ที่เล่นการพนัน เดี๋ยวนี้การพนันมันเยอะในเกมก็มีในมือถือก็มีเล่นง่ายมากๆมันไม่ต้องไปบ่อนการพนันแล้วนะครับมันอยู่ในมือถือเนี่ย คนเสียตังกันก็เสียกันแค่โอนไปมาในมือถือเนี่ยการพนันทุกวันเนี่ย นักเรียนไม่ต้องไปเรียนรู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับเพราะเล่นเรียนรู้แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียตังค์เอาตังค์ที่พ่อแม่ให้มาโรงเรียนเก็บเก็บไปแล้วก็ไป เอาเข้าบัญชีอะไรของเขาก็ไม่รู้เขาจะมีวิธีการของเขาในการเปิดบัญชีแล้วก็ไปเล่นนะครับ <coughs> ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวคำว่ารักนวลสงวนตัวก็คือ ไม่ให้ผู้ชายมาแตะเนื้อต้องตัว หรือเล่นอะไรกันที่มัน ดูแล้วมัน ใกล้ชิดกันเกินไปนะครับผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวส่วนผู้ชายก็ให้เกียรติไม่ไปแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิง ถ้าว่าแตะมันก็แตะได้แหละแต่ในแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ให้ใกล้กันอยู่แล้ว เราไม่ให้เล่นกันไม่ให้ใกล้กันนะเพราะต้องรักษาระยะห่าง นะไม่ชิงสุกก่อนหามไอ้คำนี้ก็คือ ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันเรียน นะครับไม่มีรักในวัยเรียนนั่นแหละ นะ <coughs> ข้อหกสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อให้เกิดความอบอุ่น นะ มันอันนี้ก็จะส่งผลทางจิตใจสุขภาพใจไง นะครอบครัว ทุกคนรับผิดชอบชอบหน้าที่ตนเองมีปัญหาร่วมกันแก้ไขโดยยึดหลักประชาธิปไตยในครอบครัวนะครับช่วยเหลือช่วยงานบ้านเนี่ยนักเรียนต้องช่วย ดูแลกันเมื่อเจ็บป่วย นักเช่นนักเรียนดูแลคุณย่าคุณยายคุณปู่ที่มาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดความสามัคคี ความรักและการพูดคุยกัน เช่นงานวันเกิด วันจบการศึกษา ทำกิจกรรมทางศาสนา นะครับ มีความรักความห่วงใยเห็นไหมครับ พูดไปแล้วแหละ พูดไปแล้ว ข้อเจ็ดเนี่ย การป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท จัดบ้านเรือนให้สะอาด คำว่าประมาทเช่น วางมีดไว้ในที่ที่มันไม่ควรอยู่ เช่นพื้น ทำกับข้าว เอามาทำกับข้าวกัน แล้วก็วางไว้กับพื้น ถ้ามีเด็กตัวเล็กๆมาเดินมาเหยียบ เสียบเลยนะครับลูก หรือวิ่งเล่นมาก็เตะมีด ตอนนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะ เนี่ยนะครับ ประมาท ไม่เป็นระเบียบ มีดมันไม่ได้อยู่ในที่ของมัน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ดี ต้องอยู่ในสภาพดี เช่น ปลั๊กไฟ นะครับ <coughs> ระมัดระวังกับไฟเนี่ย ไม่ควรอยู่ต่ำจนเกินไป ให้อยู่สูง พอเด็กตัวเล็กๆเอื้อมไม่ถึง นะ หรือไม่ใกล้อ่างน้ำ ปลั๊กไฟที่มันใกล้อ่างน้ำ ล้างจานล้างมือเนี่ย ก็ไม่ควร มันไม่เป็นที่เป็นทาง มันไม่เป็นระเบียบ มันไม่อยู่ในที่มันควรจะอยู่ ใช้เสร็จก็ถอดปลั๊กทุกครั้ง เรื่องไฟนะครับ มันใกล้ตัวเรา มันอยู่ที่บ้าน <coughs> ปฏิบัติตนตามกฎจราจร กฎระเบียบ ของสถานที่ต่างๆ โรงเรียนก็มีระเบียบ ห้องเรียนก็มีระเบียบ ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขากำหนดไว้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอันตราย ในสถานที่ที่มันอันตรายก็ห้ามเข้าไปเล่นที่คุณครูห้าม นะครับ ก็แปด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพประจำปี <coughs> หาเวลาออกกำลังกาย เช่น มันไม่มีพื้นที่ก็เล่นแบดหน้าบ้านก็ได้นะครับ หรือเปิดเพลงแล้วก็เต้นแอโรบิกที่บ้านก็ได้ เพราะตอนนี้ก็มันหลีกเลี่ยงการไป พบปะกับผู้อื่นนะ ไปอยู่ที่คนเยอะแยะ นะครับ ก็เลือกกิจกรรมที่มันเหมาะสมกับเพศและวัยนะครับ ออกกำลังกายที่มันเหมาะสมนั่นแหละ อย่างวัยเราเนี่ยก็ไม่ควรไปออกกำลังกายที่มันต้องยกเวทเทรนนิ่งหรือใช้น้ำหนักไม่ควรเด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับกระดูก กับกล้ามเนื้อของเรา มันยังไม่เหมาะสมกับวัยไง นะครับ <coughs> ตรวจสุขภาพด้วยการชั่งน้ำหนักเพื่อดูน้ำหนักและส่วนสูงเพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์ นะครับ ตรวจสุขภาพฟัน อย่างสม่ำเสมอก็คือไปตรวจสุขภาพไปพบแพทย์ก็ได้นะครับลูก พบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจเพื่อให้ รู้แล้วก็หาทางป้องกัน ไม่ใช่ตรวจเพื่อรักษานะครับ ไปตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าไปรักษานะ ไปตรวจมันอาจจะไม่เจออะไรก็ได้ แต่ถ้ามันเจอเช่นไขมันในเลือดสูง หมอเขาก็จะบอกงดอาหารที่มันเป็นไขมัน แต่ถ้าเราไม่รู้เลยเราก็ยังกินมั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 นอร่อยนี่ใช่ไหม ก็จะ ผลมันก็จะตามมา ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน นี่ นะครับ อันตรายเลยนะ ตรวจหาความผิดปกติของร่างกาย บางคนเป็นโรคขาดวิตามิน หมอเขาก็จะแนะนำวิตามินมานะครับ ขาดแคลเซียมเขาก็จะแนะนำแคลเซียมหรือมีแคลเซียมเสริมให้กินนมเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ตรวจสุขภาพเพื่อให้มันรู้ นะว่าร่างกายมันมีความผิดปกติอะไร มันไม่ใช่ไปรักษานะ สุขภาพ <coughs> เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ทำกิจกรรม ที่มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี เป็นต้น บางคนก็เล่นเกมแต่มันเครียด เพราะอยากเอาชนะ นั่นเกิดความเครียดอีก บางเกมก็เสียตังค์ พอเสียก็เกิดความเครียดหัวร้อน ไม่ดี ไม่ใช่การผ่อนคลาย แต่มันก็มีหลายเกมเล่นเพื่อการผ่อนคลาย เช่น เกมที่ต้องใช้ตัวเลข เกมคิดเลข เกมที่เป็นจิ๊กซอว์อะไรต่างๆ ที่มันต้องมีกระบวนการคิด เล่นคนเดียวอย่างนั้น เล่นกับ เล่นกับโทรศัพท์ เล่นกับคอมพิวเตอร์ นะ แต่ถ้าเกมออนไลน์มันเล่นกับคนอื่น มันก็จะเกิดความเครียด มีคำพูดที่ไม่ดีเหมาะ ไม่เหมาะสมอีก นะ <coughs> สิบ อ่า เดี๋ยว ข้อเก้าอยู่ พักผ่อน ผ่อนคลายอารมณ์ ดูภาพยนตร์ อ่านนิทาน เมื่อมีปัญหารู้สึกไม่สบายใจให้ปรึกษาพ่อแม่ ผู้ปกครองเพื่อช่วยแก้ปัญหา ไขปัญหา ต้องปรึกษา ต้องเล่า ถ้ามีปัญหา โดยเฉพาะช่วงการเปลี่ยนแปลงทางเพศ มันจะมีผลต่ออารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ครูบอกแล้วไงครับ มันจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเพศ เรื่องนี้ต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่ มองโลกในแง่บวก คิดดี ทำดี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบนะครับ สิบ ข้อสุดท้าย มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เพื่อร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ มันก็เกี่ยวข้องกับส่วนรวม ไอ้ข้อเนี้ย ถ้านักเรียนทำไม่ดี เช่นทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง ทิ้งขยะลงในท่อน้ำระบาย มันก็มีผลทำให้ท่อน้ำอุดตัน น้ำก็ท่วมโรงเรียน ท่วมหมู่บ้าน ท่วมในซอย มันก็มีผลทั้งหมด นะครับ ทุกคนก็จะเสียสุขภาพไปด้วย เกิดน้ำขัง น้ำเสีย น้ำเน่า มันก็ตามมาด้วยเชื้อโรคนะเห็นไหมครับทิ้งขยะในที่ที่รองรับ ในหมู่บ้านทุกวันคัดแยกเราเรียนมาแล้วนะครับ อันนี้ขยะอันตราย ขยะ รีไซเคิล ขยะ ขยะขยะนี้ขยะขยะแห้งสีเหลืองนี่ขยะแห้ง นะครับ อันนี้ขยะเปียกเช่นเศษอาหารเศษใบไม้ ต่างอันนี้พวกขวดพวกแก้วพวกพลาสติกต่างๆนะครับ นะ แต่หลักๆเราก็จะเห็นที่สองสีนี่แหละที่บ้านเราเขียวกับเหลืองนะ ส่วนสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ในสถานที่ราชการหรือสถานที่ที่เขาแยกขยะอันนี้ขยะเป็นพิษสีแดงๆเนี่ย พวกสารเคมีอะไรต่างๆกระป๋องสเปรย์ยาฆ่าแมลงนะครับ หลอดไฟ ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่โทรศัพท์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายในนั้นในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีสารเคมีสารพิษนะครับพวกนี้เขาเรียกว่าขยะมีพิษ แยกเพราะถ้าทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองไม่แยกพวกนี้มันจะก่อพิษอย่างรุนแรงนะครับ นะให้น้ำมันมีพิษไปอีก บางทีไปเผาทำลายอากาศก็เป็นพิษหนักเข้าไปอีก นะ อ่ะนี่จบไว้สิบข้อนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเรามา ทำกิจกรรมเมื่อเราได้มาเรียนนะครับเช่นทำแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบ ในการเรียนรู้เดี๋ยวครูจะทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับลูกแต่ให้นักเรียนจดบันทึกทั้งหมดเนี่ยสิบข้อเนี่ยลงไปในสมุด เอาย่อๆนะครับ แล้วเราค่อยมาทำงานที่โรงเรียน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเวลามันยืดเยื้อนะครับลูกสวัสดีครับ ดูแลตัวเองนะฝากดูครูประจำชั้นฟัง ในการเปิดเรียนการเตรียมตัวต่างๆเดี๋ยวครูประจำชั้นก็จะ ประสานไปที่ไลน์กลุ่มโรงเรียน นะครับว่ามีการเลื่อน อะไรต่างๆนักเรียนติดตามข่าวสารด้วยเพราะสถานการณ์อย่างเงี้ยมัน สามารถ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับลูก โดยเฉพาะเวลาเรียนของพวกเรา นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ